ถึกแล้ว ถึกแล้ว ถึกแล้วพี่น้อง ถึกแล้ว ถึกแล้ว มันมานพี่น้อง มันมาน มื้อนี้ได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้อง ยังคัก สบายดี และก็สวัสดีอ้ายน้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวอินดี้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ข่อยกะสิเข้าป่าหาอยู่หากินพี่น้อง มื้อนี้ข่อยสิลงเซพี่น้อง ไปหาใส่เบ็ดปลาเนาะ ตอนกลางเว็น ว่ามันสิได้ปลาหรือบ่ เพราะว่ามื้อนี้เฮากะสิล่าปลาเคิงพี่น้อง ปลาเคิงปลากดพี่น้อง ว่ามันสิได้หรือบ่ เฮามาเบิ่งนำกันเนาะ แต่ก่อนจะชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปเนาะ และก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องทั้งหลายที่ได้ติดตามบ่าวอินมาตลอด ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เฮากะมาเริ่มกันเลยเนาะ และมื้อนี้ข่อยกะสิลองเบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่ มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บรรยากาศก็คือฝนสิตกคือเก่าพี่น้อง พายุก็ยังบ่หวิดจักเทื่อเนาะ มื้อนี้ข่อยกะมานำบ่าวจอดเนาะ มาสองคนพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิมานหรือบ่ เฮามาเบิ่งนำกันเนาะ ตอนนี้กะเวลาน่าสิแม่นประมาณ 9 โมงปลายเนาะ เฮาสิไปใส่เบ็ดตอนกลางเว็นลองเบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่ ถึงเด้อ ปัด ก็วิจะก็เป็นไงนะ ก็วิได้ ก็ปัด อุ้ยถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้วพี่น้องถึกแล้วถึกแล้ว นี่ มันมานพี่น้องมันมานมื้อนี้ได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้อง อีกครั้งต่อไปเนาะ หลังต่อไปว่ามันเป็นจังได มันมานแล้วพี่น้องมันมาน หลังจากที่ยามเบ็ดไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มานซ้ำมื้อนี้ ได้ปลาตัวเดียวพี่น้อง ว่าสิตามล่าปลาเคิงเพราะว่ามื้อนั้นข่อยก็บ่ได้ถือมือถือมาเนาะเฮาก็ได้ปลาเคิงบักใหญ่ มามื้อนี้ผัดบ่ได้พอโตพี่น้องเอ้ย ข่อยก็สิเลย เก็บเอาผักน้ำพี่น้องสิมื้อกินกับตำบักหุ่งเนาะ ทำอิฐว่าสิได้ปลาเคิงแล้วก็ ต้มปลาเคิงใส่ ส้มมะขามพี่น้อง แต่สุดท้ายก็บ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่มานซ้ำมื้อนี้ มื้อหน้าขอแก้ตัวได้พี่น้องเอ้ย เพอเป้าหมายของเฮาคือว่า ล่าปลาเคิงเนาะแต่สุดท้ายก็บ่ประสบผลสำเร็จ แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องมื้อหน้าเฮาก็สิมาเฮ็ดคลิปใหม่เนาะ ตอนนี้ข่อยก็สิเมื่อละเพราะว่าตอนนี้ก็ตอนเที่ยงพอดีเนาะ ตอนนี้ข่อยก็สิตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย เก็บบักหุ่งมาแล้วก็สิตำบักหุ่งมากินเพราะว่าใส่เบ็ดก็บ่ถึกซ้ำพี่น้องเอ้ยบ่มานมื้อนี้ บ่คือมื้อก่อนเฮาก็ได้ปลาหลายโตอยู่ปลาเคิงปลากดก็มี แต่มามื้อนี้เพิ่นบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำหาก็ลง 2-3 มื้อนึง เพราะว่ามื้อข่อยไปใส่มื้อนั้นเป็น น้ำมันใสแล้วเนาะ น้ำลงประมาณ 2-3 ทิศแล้ว เฮาจึงไปใส่มันก็ถือแต่อันนี้น้ำมันก็ลง 2 มื้อนึง ວ່າຊິກິນຕົ້ມປາເຄິງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ກິນຊ້ຳ ໄປໃສ່ເບັດກໍຈົນເມື່ອຍ ສຸດท้າຍກໍບໍ່ວິດຕຳຫຸ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາແຊບໆນຳກັນພີ່ນ້ອງ ຕຳໝາກຫຸ່ງໃສ່ກັບມາມ່າພີ່ນ້ອງ. ຜັກກັບກະຊິມີໝາກບວບພີ່ນ້ອງ ຜັກນ້ຳ ເຂົ້າໜຽວຮ້ອນໆ ມາພີ່ນ້ອງມາ ແຊບໆມື້ນີ້. ເອົາ ລຸຍບາດນີ້ ແຊບໆເລີຍມື້ນີ້ ແຊບຄັກ. ເຫັນບໍ່? ເອົາບໍ່? ຜັກນ້ຳພີ່ນ້ອງ ແຊບໆ. ຄຳໃຫຍ່ເລີຍ ໝົດໄດ້ບາດນີ້ ເຜັດຄັກເນາະ. ແຊບຄັກ ແຊບເນາະ. ຜັກນ້ຳພີ່ນ້ອງ. ກິນເທື່ອລະອັນບໍ່ຄັກເນາະພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງກິນແບບນີ້ ມັນຈະຄັກ.
ແ
แซ่บคัก กิน กิน เอาบ่ ครับ เอาละ เผ็ด อ้าว นี่คือกินหลายวะ
หลายแท้
ไปไล่งัวกันเด้อ